อันแล้วก็ขอกราบสวัสดีผู้มีใจรักศิลปะทุกคนทุกท่านเลยครับที่ต้อนรับเข้าสู่ Fake Artist ครับผม ขอ 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้มีตำนานที่ยังหายใจครับคุณผู้ชม
ว้าว
ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณ
ใหญ่
แหล่งนี้เรามีมิตร ณแหล่งนี้ ขอเชิญแทบแสงกับแทบลุงด้วยนะครับผม
เช็คโอ้โหดูหล่อต่อเลยเนี่ย
เออ
เปิดตัวเล่น
เปิดตัว เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ
อุตส่าห์รอ
เอาอย่างงี้เลยนะ
ปะ
เรารีบเล่นน่ะ
เราเริ่มกันเลยครับผมมาคุณนาวิกเบสเกอร์นะครับเริ่มก่อนเลยสีแดง บอกเลยว่าแซมนี่ของคุณเริ่มก่อนเลย
ฮะผมเหรอ เลิกทำได้ใช่ป่ะเลิกทำได้ไหม
เลือกทำได้ เลือกทำได้กด undo กด
อ๋อ
undo ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
อ๋อ โอเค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 
ไม่คือคุณคิดไม่ออกหรือเปล่าว่ามันคืออะไรหรือเปล่า
หรือคุณเป็นหรือเปล่าใช่เปล่า
เป็นหรือเปล่าคุณแซมแซม
เฮ้ยแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งนี่ก็น่าจะรู้แล้ว
เขา เอ้ยโค้งขนาดนี้
เออ
ขอ
เนินสูงขนาดนี้
เออ
ภูเขาใช่ไหม
เออ
อาจจะเป็นเป้ากางเกงลูกหนึ่งได้
อ่ะเอาดิ
อะเด็ก
เสือ
ผมรู้ผมรู้
มะเขือ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมกำลังว่าแบบไหนมันถึงจะสวย
นะโอ้โห
เฮ้ยไม่รู้
โอ้ใช่เปล่า
เส้นเดียว
ไม่รู้หรือเปล่า
เส้นเดียวมันก็จะเอาไว้สวยเลยเหรอวะ คุณผู้ชมครับผมเป็น spy อีกแล้วครับ
แค่เส้นเดียวเท่านั้น
ผมเป็น spy อีกแล้วแล้ว
วิ่งว่าจริงเฮียเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอ้อะไรวะเปิดมาตาแรกเป็น spy แล้ว
แต่อย่างน้อยผมก็ อ่ะเป็นคนดีแล้ววะ
If you know you know เฮ้ย
เอ
ใช่ใช่
แต่พูดถึงอะเราต้องมีเสียง
อ
signature นะ เหมียว
เฮียตามหลอกหลอนจัดละ
กูไม่อยากทำเล่นเลย อารู้กันรู้กันรู้กัน
รู้กันรู้กัน
เอาแล้
รู้กันรู้กันเอาแล้ว
วเอาแล้ว
แรมตีฟ
เอาแล
เอา
แรมตี้
ว
เอาแล้ว
ฟแรมตีฟ
นี่
โอ้คิดไม่ออกหรอกว่าอะไรใช่ไหมล่ะ
แต่ฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่
หนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
ค่อยออก
ไอ้หนึ่งสองสามล่างเนี่ย
อ้าว
แต่ฉันคิดฉันคิด
อ้าว
ฉันคิดฉันยิ่งท้อ
อ่ะ ไม่ลุงหนึ่งก็อันวลิสาหรอมะมา
ว่าไป
เราตัดสินใจง่ายนะเชฟแซมนะเราตัดสินใจง่ายนะ
ไหนลุงหนึ่งโชว์ไป
อ่ะ
ถามจริงอะคนอื่นเชิญต่อไปจะวาดอะไรถามจริง
กู ว่าอันวลิสาว่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ใครเขาว่า
เฮ้ยแต่ผมว่าผมเข้าใจลุงหนึ่งนะ
เข้าใจปะ
ผมว่า
ผมเข้าใจผมเข้าใจลุงหนึ่ง
ผมเข้าใจ
จริง
ลุงหนึ่ง
เข้าใจปะเข้าใจ
ถ้าลุง
ผมเข้าใจลุงหนึ่งใช่
ปะผมเข้าใจ
ผมอันนี้ผมเข้าใจลุงหนึ่ง
ใช่
เออฟู่ๆเลยผมฟู่ๆเลย
ฟุ่มไฟเฟื่อย
พูดนะ
ฟู่ๆฟู่ๆเลยฟู่ๆเลย
ถ้าคนที่ไม่เข้าใจอ่ะคือคนที่เป็นผมบอกให้
เออ
ไม่ใช่หรอก
เออเคย
มันเข้าใจก็จริงจ้ะแต่ว่า
เป็น
คนต่อไปวาดไงเล่นซะหมดเลยแหละ
อืมมันมีสีอยู
อื่ใช่มันมีสีอยู่
มันเป็น
ก็สังเกตไปสิ
ศิลปะ แม้แต่มันจะมีแค่2 มิลศิลปะก็เกิดขึ้นได้นะครับ
<chuckles>
อันนี้น่าจะเป็นภูเขากับลำธารใช่ไหม
อืม แน่ว่า
<laughs>
น่าจะเป็นคนยืนอยู่ข้าง
มี
และ
เออใช่
บน
อันนี้ก็ดวงจันทร์แน่นอน
ใช่
ว่าไปว่าไปว่า
อ่าใช่ใช่ตอนเป็นทุ่งโล่งตอนกลางคืน
ข้างล่างข้าวเหนียวชัวร์ทรงเนี่ยกูรู้
ข้าวเหนียวอีกแล้วเหรอวะลูก
ตำนานข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ
ตำนานนะ
ตำนานข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ตำนาน
อ่า
เอ
ผมว่าแซมไม่ใช่ละ
อว่าไป
ใช่ ๆ
พี่แซมไม่ได้เป็นพี่แซมไม่ได้เป็น
แซมไม่ได้เป็นแซมไม่ได้เป็น
เพราะคนเปิดหัวขนาดนี้
ใช่ เออ
มันมีนะเว้ย
จากก็ไม่ได้เป็น
เปิดมาแล้วเป็นเลยอ่ะมีนะเว้ย
มี
ไม่ใช่ไม่มีนะเว้ย
มี มันมี
อืม
อืม
แต่ขึ้นโครงมาโอเค
มะเขือ ขอแบบ ไอ้สัตว์
เหี้ยเอ๊ย
ไปโรงเรียนหรือยังไงฮะ
เอ้ ย
จะต่อยังไงดีวะ
ก็คือเคารพธงชาติหน้าเสาธงเหนือ
มันใช่เหรอโยโจ้
เคารพธงชาตินี่อย่าลืมใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ถ่าย
ชุดนักเรียนนะ
ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปส่ง
อืมแล้วก็เปิดกล้องนะ
ไม่ใช่ ผมว่าตอนนี้กำลังแบบอยู่ในทุ่งโล่งไง
อืม
มันมีอยู่คนเดียวอะทุกคนที่มีพิรุธแหละเห็นไหมทุกอย่างเราชัวร์กันหมดแล้วชัวร์หมดแล้ว
โอ้โห
ชัวร์นะชัวร์นะ
มันเหลือ
ชัวร์นะ
เออมันชัวร์หมดแล
เนี่ย้ มีปลาโดดมาสักตัวในใช่เลยนะ
ว
อันนี้ดีกว่า
อะไรนะ อะไรกันนะ อะไรกันนะ
เฮ้ยเอาอย่าง
อืม
อืม
โอ้โฮ
อ๋อ ASMR ไง
ASMR
อ่า
ผมรู้แล้วไหมอันเนี้ยน่าจะเป็น
<chuckles>
เป็นไร
เรือกู้ชีพ
เรือกู้ชีพ
ไม่ก็เรือหางยาว
เออ เป็นไปได้ หรือไม่ก็เรือดำน้ำ
อ๋อ
เฮ้ยเรือลำน้ำต้องเรียกลุงนะ
เออ
เออใช่ผมว่าลุง
ลุงหนึ่งแหละ
ลุงหนึ่งแหละ
น่าจะรู้
หนึ่งแหละ
ลุงหนึ่งลุงหนึ่งลุงหนึ่ง
ลุงหนึ่งแหละ
เออ
ลุงหนึ่งเขา
ผมว่าลุงรู้ไหม
ลุงหนึ่งสะสม
นะ
figure อยู่ไม่ใช่เหรอ figure เรือดำน้ำอ่ะเห็นช่วงนี้ชอบไม่ใช่เหรอ
เอามาผมก็ซื้อมาจอดไว้ในอ่างน้ำเล่นๆไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก
แล้วมันสตาร์ทติดไหมพูดถึง
ไอ้เหี้ยเอ๊ย ลุงหนึ่งก็จะมีแต่ลูกศรหรือไงวะน่ะ
อะไรวะ
อะไรวะ หลังๆเราเริ่มแล้วนะรู้สึกนะเริ่มลบของคนอื่นแล้วนะเดี๋ยว
เชื่อ
อืม
ดูอันเรื่องสายดีกว่า
ผมเชื่อผมทำเพื่อหลอกล่อคน
อืม
อะปิดไป
ที่แบบว่าน่าสงสัย
อ่ะ โหวตตั้งแต่
อันนี้ไม่ได้เป็น
คนแรกลงมา
เออวิเคราะห์ไม่ยากเลยผมดูจากลายเส้นของผมแล้ว
อ่านว่า
พอคนที่สองเขาวาดอย่างนี้ต่อเนี่ยผมพอเข้าใจใช่ป่ะพอคนที่สามปุ๊บวาดปั๊บเนี่ย
อืม
โอเค อันนี้รู้เรื่อง
โอเคนะ อา รู้
เออ
นี่
เรื่อง
แล้วก็มาถึงแวนตีฟเนี่ย
วิเคราะห์วิเคราะห์
อืม
ผมว่าแวนตีฟเขารู้ว่าอันนี้คืออะไรส่วนลุงหนึ่งนี่ที่แบบปุ๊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 บเนี่ยผมว่าลุงหนึ่งก็รู้
อา
เออ
ใช่
ว่าไอเนี้ยว่าคนที่สองว่าไอ้ยว่าคนที่สามเนี่ยกำลังทำอะไร
ไม่
ลุงหนึ่งรู้ก็ปุ๊บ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 
อ่า
ผมก็เลยอยากรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยคือเขาทำอะไร
เป็นคนที่มีแต่ขาเลยนะรู้สึกอ่ะ
อื มอืม
ผมว่าถ้าเท่าที่ดูนะ
ไม่ใช่คน
ลุง หนึ่งอ่ะ
ฮะ
ลุงหนึ่งอ่ะถ้าลุงหนึ่ง เป็น spy นะลุงหนึ่งไม่กล้าทำขนาดนี้หรอกผมว่าลุงหนึ่งไม่ใช่
เออ
ใช่
ผมชัวร์ในคำตอบไงผมเลยกล้าทำแบบนี้
มันชัดมากถ้าคนรู้อ่ะคือมันรู้เลยมันดูออก
มันรู้เลย ใช่ ใช่แล้ว
แต่ผมคิดว่ามีอยู่สองสีก็คือสีเขียวมันอาจจะแบบตามน้ำหรือเปล่าอันนี้คือทฤษฎีที่หนึ่งกับทฤษฎี
อ่า
ที่สองคือ อันอาจจะเป็นแต่แบบอาจจะรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ผมตีไปที่สีเดียวเลยนะ น่าจะสีน้ำเงินนั่นแหละ
สีน้ำเงินด้วยคน
เพราะว่าไอ้ตรงตัวหนังสือเขาอะ เขา
เขารู้แล้ว
อาจจะรู้แล้วก็ได้ว่ามันคืออะไร เขาก็เลยเขียนออกมาไง แต่ไอ้วงกลม ๆ อะไรของเขาเนี่ย อาจจะแบบ fake ออกขึ้นมาก็ได้
ใช่มันชัด
แต่
อยาก
ไหมพี่จ๋าไม่น่าจะเขียน
ความคิดผมอะ
ใช่
ชัดอย่างนี้
ผมว่าสีน้ำเงินว่ะสีน้ำเงิน
ทุกคนเห็นที่ผมชี้ตอนแรกไหมครับเห็นผมชี้ตอนแรกไหมครับผม
อืม
อือฮึ
ชี้เลยว่านี่แหละครับ spy ไอ้คนนี้แหละครับ
แล้วชี้หนู
<laughs>
คุณ
ทำไม
เห็นก็นี่ไงมีผมไปสงสัยอยู่สองคนก็คือสีน้ำเงินไม่มีเหตุผลครั้งแรกเลยที่เขาทำอ่ะ
อ๋อ
มันไม่สอดคล้องกับสีเขียวกับสีแดงตอนแรกเลย
คุณแน่ใจเห
อ่าอ่าอ่า
สีเหลืองมา
รอผมถามแค่นี้
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ย
เอาแล้วความคือ
พอสีส้มวาดตัวปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มเอาละมีอีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้วผมเลยลบว่าไอ้ที่สีน้ำเงินขึ้นเนี่ยมั่วแล้วมึงตั๋วกูแล้วตั๋วกูแล้วมึงอย่ามาเนียนมึงเห็นธงเลยมึงเนียนมาแล้วบอ
อ๋อ
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันกับบถูกไอ้ลุงหนึ่งว่าอย่างนี้มันกับบแม่น
แล้วผมก็เลยขึ้นไปข้างเทิง ผมก็เลยป๊าบไปข้างเทิง
บาใจ
เห็นไหม
บาใจลุงว่าไอ้มันมาปักปั่มกันอย่างนี้มันบาใ
เออ แต่คน
เอ
จ
ที่น่าสงสัยที่สุดผมก็ยังยืนยันที่ผมชี้คนแรกครับคือแวนตีฟ
อ
ผมสีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
อา
อืม
โอ
สีเงินครับ
มีความ
เคครับ
เป็นไปได้มีความเป็นไปได้จากการวิเคราะห์อ่าอาจจะใช่
สีเงินครับสีเงินครับ
เอกฉันท์
อาจจะใช่
เอกฉันท์ นะ
เนี่ยก็ฉันนะ
เอกสาร เสียเงิน
ทุกคนรวมไปที่คุณครับ คุณแวนตีฟ
ครับ
เออผมว่าใช่ผมว่าใช่
ผมเป็นเองอ่ะ
ผมเห็นด้วย ผมเห็นอีกเสียงหนึ่งอ่ะ
ผมเป็นเองอ่ะ
อ่ะสรุปใช่เหรอ
ใช่แต่ว่า
เป็น spy เหรอ?
ผมใช่ผมเป็น spy แต่ผมรู้ว่ามันคืออะไร
อะไรอะเป็นอะไร คืออะไรอ่ะ
UFO
เออ
เออ เก่งนี่หว่า
คือว่าจะชัดเลย
ก็ชัด ก็เด่นเป็นสง่าซะขนาดเนี้ยใครไม่รู้ถามจริง
สีพอสีเขียวเติมฐานข้างล่างปุ๊บกูเกาหัวเลยก็ <laughs> โอ้
ไม่รู้จะไปเติมไหนอะ
โอ
โอ้โหไปวาดอย่างอื่น
้
เย
มันชัดตั้ง้แต่อันแรกแล้ว
spy ได้แดง
แต่ตาหน้าวัวจ่านะจ่าจะเอาแพ็ก
อ่ะ
เออ
ทริกอีกแล้วก็ดูนะ
ต่อไปต่อไปต่อไป อ่ะต่อไปครับ
หนึ่งนะ ผมขอแปลแป๊บหนึ่ง คืออะไรวะ
เอ้า
โอ้โหแหลมเลยเนี่ยบอกเลย
ใช่เป่า
ใช่เปล่า
ใช่เป่าอ่ะ
ขอแปลหรือว่าขอนึก
แปลหรือไม่รู้
ขอแปลหรือขอนึก
อ๋อ
พูดถึงถ้ามันเป็น spy อ่ะแล้วเป็นคนแรกอ่ะมันก็ยากหน่อยนะ
ยากหน่อยก็คิดหนักหน่อยแหละการเปิดเส้นแรกผิดเนี่ย
เพราะว่าทำไมต้องแปล
เออมันจะปวดหัวนะเออแต่มัน
เอ้ย
อื
เฮ้ย
ม
มัน
วาย
มันสับขา
เดี๋ยว
ว่า
หลอก
ผมถามหน่อยมันมีบั๊กไหม
บักยังไง
พักไง
บั๊กแบบเห็นอันเดิมอันใหม่อย่างเงี้ย
คือยังไงวะ
อืม
ผมเห็นมันเขียนอันเดิมอ่ะ
ตัวหนังสืออะเหรอ
เออมันเขียนอันเดิมอ่ะยานพาหนะ UFO อ่ะมันเขียนอันเดิมอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
อ้าว
เออ
อ้าว
อ๋อ
เรียบร้อย
งั้นบัก
เริ่มใหม่แล้ว
น่าจะบั๊กแหละ
งั้นผมเป็น spy อ่ะตอนเนี้ย
โอ้โฮ
บอกแล้วจ่ามันจะแฮตทริกกูบอกแล้ววันเนี้ย
ผม
น่าจะสปายสองด้วยกูอ่ะอีกคนนึงด้วยกูไม่รู้ว่าคืออะไร
แล้วผมรู้ว่ามันคืออะไร
อะไรอะ
มันคือกวาง
โอ้โฮ
ใช่ปะ
ชัดเจน
จากอะไรวะ
ใช่ปะ
เออใช่
ใช่
ใช่
spy มืออาชีพครับน้อง
โอเค
<laughs> โอเค วันติ๊บเริ่มก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ผมชอบอ่ะอันเนี้ยผมชอบมากเลยอันเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> ถ้าคุณรู้คุณรู้
ถ้าคุณรู้
กูจะวาดยังไงนะ
ไอ้เชี่ย
นี่มันจะวาดยังไงวะเอาจริง
คืออะไรวะเออคือแบบผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่
เออ เข้าใจว่าคือแบบ
คุณไม่เข้าใจจริงเหรอวะ
เข้าใจของจ่า เออ
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ไอ้ที่กูจะวาดยังไงวะ
ไอ้เหี้ยมันลึกเกินไปเหรอวะ
อันนี้มันคืออะไรวะ
จะวาดยังไง
โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันคืออะไร
ผมรู้ว่าอันเนี้ยคืออะไรเว้ยผมว่าผมรู้ว่า
โอ้
เฮ้ย
คุณอ้าอะไรของคุณเนี่ย
อ้าวอะ
เอ
อ้าวคุณไม่รู้เหรอ
อ เอ้ยเทพจ่าเขาไม่รู้
เทพจากเขาไม่รู้อะ
เอ้ยเรียบร้อยไม่ต้องถึงชั้นสองแล้วมั้งไม่ต้องถึงชั้นสองแล้วมั้ง
คุณ คุณหนึ่ง คุณหนึ่ง คุณหนึ่งคุณอย่านะครับ
ไม่ ไม่ต้องวาดแล้วมั้ง
ผมชอบผมจะบอกให้สมัยหน้าผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณลุง
กูอภิปรายกี่รอบกูก็โดนโหวตตกออกอยู่ดีเชื่อผมสิ
อ๋อหมายถึงโหวตในเกมนี้เหรอ
ไอ้เกมนี้เกมนี้เกมนี้
อ๋อโอเคโอเค
เออโอเคโอเค
อุ้ยเสียวสันหลังวูบเลย
อืม
เอาละตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะวาดยังไงให้สื่อว่ากูไม่ได้เป็นบวกกับการที่แบบว่า What
ไอ้เหี้ยเรื่องเดี๋ยวนี้เริ่มกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคแซมมันดูออกแล้วเว้ย
เหี้ย
What?
แซม
กูจะ
แซม
กว่ากูจะมุกแม่งโคตรลึกอ่ะกว่ากูจะรู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยแซมมันไอคิว200เหมือนกันนะ
ลึกอะ
โอ้โห
ไม่รู้นะ
ลึกสุด
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ของจ่าจริง
ลึกลึกลึกสุดใจ
ลึกสุดใจกูบอกเลย
โอ้โหอันนี้สุดปอดเลยเนี่ย
อา
อันนี้ ลุงหนึ่งลุงหนึ่ง
โอเคโอเค
ผมใช่ไหมผมจะได้ปิดทุกอย่างให้มันจบ นะแล้วเรามาช่วยกันจับดีกว่า
โอเค
เออ
สวยมากเลย
แสดงจุดยืนสักหน่อยลุงหนึ่ง
เออมันต้องมีจุดยืนนะจ่าจริง
จัดไป
อ่าแค่นี้ก็รู้
อ่า
สบายใจ
อะไรวะ
เฮ้ย มันเป็นแบบว่า
อ๋อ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 
นั่นแหละ
โอเค รู้แล้ว
เอายัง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 
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
รู้
โอเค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 
<clears throat>
โอเคโอเค อ่ะ
คุณมะเขือเอ็ก
คุณมะเขือ
ยัง
ชิบหายแล้วล่ะผมบอกให้ <laughs> คุณมะเขือบอกเลยนะ
<laughs>
ผมบอกเลยนะ โอเค
เฮ้ย
ตาหน้าเนี่ยผมจะไม่วาดอะไรอีกแล้ว แค่นี้ผมมั่นใจแล้วว่าสี่คนนี้ไม่มีใครเป็นแน่นอนสักคน
เอ้ยผม โอเค
เฮ้ย
ไม่
หรือจะเป็นอันวลิสา
ไม่น่า ไม่น่าไม่น่า
รอ รอบริษัทรอลายเส้นก็เลยเด้
นี่รอ
ผมนะแสดงจุดยืนเต็มที่
แล้วเออ
เฮ้ยลบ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 
ลบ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 
<laughs> มันไม่มันเหมือนเราไม่รู้เหมือนเราไม่รู้
ลบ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 
วาดใหม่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 ลบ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 วาดใหม่
กด undo กด undo กด undo
ไอ้
โอเคนะโอเคนะ
คือสองคนแบบงงว่ะยังงงอยู่สองคนนั้น
เฮ้ยแค่ว่าแค่นี้มันก็ชัดเลยปะ
มัน ยังก้ำกึ่งอยู่ก้ำกึ่งอยู่
เออ
คิดว่าชัดปะ
ผมว่าพอแล้วเออผม ทุกคนน่าจะเข้าใจผมแล้วกระจายสองคน
โอเคผมเข้าใจ
จะรู้เรื่องแล้ว กูจะไม่ว่าอย่างอื่นแล้วตอนเนี้ยกูจะว่าอย่างอื่นหลอกแล้วตอนเนี้ยกูไม่สนใจแล้ว
เออเออเกมเราชัวร์กันแล้วต้องหลอกต้องหลอกอ่ะ
อ่ะ
กูบอกเลยนะว่า โคตรปั่นเลยสัตว์กูบอกเลย
เอาวาดให้ปั่นเนี่ยวาดให้ปั่น
เชื่อว่าถ้าเมื่อกี้เป็น spy คือเกือบดูแล้วเจอของจ่าไปคือแบบลืมหมดแล้วอะที่คิดมา
เฮ้ยเอาว่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
กูว่านานอยู่นะ
เอ เออ
ไอ้เหี้ยกูจะไปยังไง
โอเคโอเค
เอ
นี่
โอเค
อไอ้เก้ถือไม้ตะบองด้วยเหรอวะพี่ ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวผมบอกเลยว่า
ไม้ตะบองก็มาว่ะ
ผมเพิ่มผมไม่อยากได้ไม้ไว้ผมไม่ชอบไม้ว่ะมัน ดูไม่นี่ เออผมทำให้แล้วกันนะ
อ๋อผมเข้าใจของจ่าแล้วพอมองมุมนี้ผมเข้าใจเลย
นี่ไง ไหนๆพี่แซมจะแต่งขนาดแล้วกูแต่งต่อให้
เอาละ
อ่า
คนคิดหนักเอาละ
มะเขือ
โอเค
มะเขือ
โอเค
เอาละ
น่านะ
เอาละ
เวียนแล้ว
ที่เหลือคิดหนัก
เอาละ
โอเคแล้วเอาละเอาละเอาละ
แล้วคิดหนักแล้วคิดหนักแล้วตัวแล้ววะตัวแล้ววะ เออเราเล่นพยายามเล่นด้วยแน่แน่แน่
อ่ะอ่านวาริสาคนสุดท้าย
พี่ขอสัก
เออ
เออ
เออเออเออ
เอา
อ่ะให้วิเคราะห์กันเลย ผมว่า
สีส้มฮะ
รถสีส้ม
ผมก็ว่าสีส้มแต่ผมก็ว่าลุงหนึ่งก็ แต่ลุงหนึ่ง
ไม่ลุงหนึ่งไม่น่า
โอ้โฮ
ลุงหนึ่งก็ชัด
ถ้า
รูปแรกอะชัด
ผม เออ
ชัดมาก
อืม
แต่ผมมั่นใจแซมมาก
กำลังแล้วนะ
คือถ้าแซมไม่รู้นะ แซมเติมอันนี้ของกูไม่ได้หรอกบอกเลย
ใช่ ไอ้ตอนแรกผมก็ไม่รู้เว้ยจ่าแต่พอผมได้แหงนอีกมุมหนึ่งอะผมรู้เลย
เชื่อว่ากูออกตั้งแต่ที่จากกรมแล้วก็ขีดไปแล้วกูเชื่อว่าใช่ใช่แน่
คืออะไร
ว่าแซมเติมแล้วใช่เลย
อ่ะ อันวริสา อันวริสา
สีส้ม
สีส้ม
อันวลิสาครับ
สีส้ม
ผมก็ว่าน้องอันนะ
ตัวเอง
อ่ะ
เอกฉันท์ครับฮะโหวตตัวเองด้วย
หนูหมดตัวเอง
บอกตัวเองด้วย
อ่ะสรุปหนูเป็นเปล่า
เป็นไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยคุณยังมีโอกาสชนะ
อ่ะคุณยังมีโอกาส
ไม่มี
ลอง
มันคือ
ลองทายดู
ท้ายทุก
ใช่มันคือตำนาน
อ่าตำนาน
คือตำนาน
อา
มันคือตำนานอ่ะ
อามันคือตำนาน Legend เลยนะ
ตอบ
ตำนานมันมีอะไรบ้างแล้วอะ
สักอย่าง
search Google
เอ้าเนี่ยมันมีอะไรมั่งเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยรู้ไหม
เนี่ย
ดูสิ
เนี่ย
ชิ้นส่วน
ก็ไม่
วิเคราะห์
เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
น่าจะใช่พญานาคนะ
จากภาพดิ
<chuckles>
อ้าวไม่รู้สิตอบหรือเปล่าล่ะ
ดู
ไอ้
รู้จัก
เออตอบหรือเปล่าล่ะ
ดูเออนี่ดูของเทพแสบตรงกลางนี่ตัวใบ้สุดๆ <chuckles>
เออใช่สุดๆเลย
ที่ใบ้สุดๆเลยนะ
เนี่ยอันนี้คือแบบเต็มตัว
สุดๆเลย
ฟ้า
เลยนะ
ฮะ
นางฟ้า
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้
เฮ้ย
ยเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิด
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพี่แซมวาดได้เรื่องนะวาดได้เรื่องหลอกง่ายเนี่ย
นึง เฮ้ย
เออ
<chuckles>
อืม
สุดยอดสามารถหลอกยังตอบถูก
เออ
มันคือเพกาซัส
เอกสาร
<laughs>
โอ้ยตาย
โคตรยากบอกเลยว่ายากมาก
โอ้
แม่งยากแต่คนเปิดอ่ะ
คนที่ไม่เข้าใจของจ่าก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะฮะ
คือผมมั่นใจแซมมากอะพอแซมเติม <laughs> ยี่ห้อปุ๊บ <laughs> โอ้โห
เออ เออ
เอาคักคักอันนี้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 คัก
เจ็ด เจ อันเนี้ยบอกเลยว่าฟังฝาง
คัก
ต้องบอก
<laughs>
อันนี้คักอันนี้คัก
อ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริง
เออ พอเนี่ย
แซมคุณอย่าใช้ความคิดเยอะคุณจอมโจร
เอ้ ยเอาแล้วเอา
ไม่ ผมว่ารู้ว่ามันคืออะไรแต่ผมว่าจะวาดออกมายังไงตอนเนี้ย
คุณจอมโจรลูแปง
วาดง่ายๆวาดง่ายๆ
ดมจนรู้ไป
ผมน่ะ
วาดง่าย
เชอร์ล็อกตีฟ
วาดง่ายๆเหรอ
ๆวาดง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบ
เออ
คุณตื่นมา โอ้ย คัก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 
ผมพูดตรงๆนะว่าถ้าวาดใหญ่ขนาดเนี้ยเขาจะไปต่อกันยังไง ไม่เหลือให้ใครทำ
แต่ถ้ารู้นะรู้เลยจริงๆรู้เลย
รู้เลย
ไม่ใช่ มันรู้แล้วผมไปลงตรงไหนเพิ่มวะ
เออ เออก็เติมส่วนประกอบมันเล็กๆน้อยๆไปเดี๋ยวก็เออนี่เองอันนี้คือให้ใหญ่สุดแล้วเออ
นี่ก็ใหญ่เกิน
<laughs>
เออ
นี่เส้นนี้ไม่สวย
ใหญ่ไปไหน <chuckles>
กูจะเอาให้ spy ตาแตกเลย
เออ แต่อันนี้คือรู้ไหมอันนี้คือรู้ไหม
อันนี้คือผมรู้ผมรู้
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ผมรู้ผมรู้
แล้วผมรู้ด้วยใครเป็น spy เนี่ย
ผมรู้ผมรู้
กูจะต่อยังไงวะไอ้มะเขือ
ต่อให้ไม่รู้ยากเลยนะอันเนี้ย
เอ้าเล็ก เล็กเล็กไม่ใหญ่ๆชอบดีวะ มีคนก็บอกมา
เอ้ย
ผมต้องยืนยันตัวตน ในเส้นแรกของผม
ลุงต้องยืนยันตัวตนเหรอวะ
ใช่
เฮ้ย
อ่ะ
ไหนไหน
ลุง
วงกลมอันใหญ่วงกลมก็วงกลมวงกลมอันใหญ่
เออ วงกลมอันใหญ่
อันบักใหญ่
ลุงหนึ่งต้องแสดงจุดยืนนะพูดถึงอะ
ใช่
อ่ะ ขอแสดงจุดยืนนะทุกคน
ลง ใส่หมูสับกับโตเกียวเข้าไปเฮ้ยไม่ใช่ <laughs>
โอ้โฮ
เดี๋ยว
ใส่หมูสับกับไส้กรอกเข้าไปนี่ใช่เลย
ยืนยันตัวตนแหละ
โคตรแสดงจุดยืนเลย
ลุง ลุงยืนยันตัวตนได้ ดีมาก
อันเดียวจบ
ลุงตั้ง password 2ชั้นไว้เหรอวะ
<laughs> ผม security สูงอยู่แล้ว
ถ้า security ต้องเทพแซมนะ
เฮ้ย
เออ
คนนี้ช่ำชองนะ
จีแคลติ
แปรงฟันหรือยังเหรอ
เออเออ
เออ
ถามจริง
วงกลมกับวงกลม
วงกลมอันใหญ่ แวนติส
อ่า เอาแล้ว
คุณจะแสดงจุดยืนว่าคุณแวนตีฟ
เอาแล้ว
ผมยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนในเส้นแรกของผม
อืม อืมอืม
เป็นไรแซมหายใจไม่ออกอ่ะ
ถ้าผมวาดไข่ดาวเข้าไปเขาจะคิดว่าเป็นโตเกียวหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าว่าไข่ดาววันนี้เปลี่ยนเลยนะ <laughs> ที่ไอ้ที่เปลี่ยนเลยนะ
เออ
คุณนาว
จึ๊บ
เบียสเจอร์
จึ๊บ
คุณว่ามาเลยครับ เดี๋ยวแค่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยสุดยอดงานศิลปะว่ะ
มะเขือว่าไปมะเขือ
แป๊บนึงรู้ว่าจะลงตรงไหนดีนี่คือสุดยอดงานศิลปะ
อืม
อ่าผมว่า
นี่
น่าจะชัวร์นะ
มันก็มีอยู่คนหนึ่งนะ
อืม ใช่ผมก็คิดว่าชัวร์
น่าจะชัวร์นะ
คุณอย่ามาสงสัยตัวผม
อย่าเขายังไม่พูดเลย เขายังไม่ได้พูดอะไร
ก็ผมว่าเสร็จปุ๊บ
เอ๊ะ
เขายัง
มีอยู่
พูด
ไม่บอก
คนนึง
เลย
เขายังไม่
เอ๊ะ
เออ
ได้บอกเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
ผมว่าผมชัวร์นะ
กูก็ชัวร์เหมือนกันเพื่อน
ตาเดี๋ยวรู้สึกอึดอัดเลย
เอ๊ะเป็นยังไงวะ
เออรีบๆรีบๆจบไปได้ไหม
รูปมันเต็มหน้าไง
รีบจบ
นี่นี่
มันอึดอัดตรงอึดอัดตรงมันรู้จะเป็นหลง
ไหนไหนไหนผมระบุตัวตนเสร็จแล้วทีนี้ผมก็ขออนุญาตศิลปะแล้วกันนะ
อ่ะว่าไป
ไปครับมา
หลังจากที่เรียนตัวตนเสร็จขอศิลปะแล้วกันนะแก
เออว่าไปลุงเออว่าไปลุงว่าไป
<laughs> หลังจากที่ว่าที่จะว่าศิลปะแล้วกันนะ
เย้โอเค
เออ
อ่ะศิลปะด้วย
<laughs>
อ่ะอันนี้
เฮ้ยก๊อปปี้วางบนรูปไปคราวที่แล้วเนี่ยเหมือนเดิมเลยเสาเนี่ย
รูปแรกนะ <chuckles>
<chuckles> แง่งๆเนี่ย
โอเคไม่ได้วะ
เฮ้ยคิดหนักขนาดนั้นเลยเหรอจ้า
เฮ้ยมึงกูคิดหนักขนาดนั้นปะเนี่ย
ลูกชิ้นนารูโตะวะเนี่ย
อ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ
ผมโหวตสีเหลือง
สีเหลือง
อืม
ผมโหวตสีเขียว
ตอนเนี้ยใน ใจผมมีอยู่สองสีคือสีม่วงกับสีเหลือง
แต่หนูว่าสีเขียวแหละ
อ้าว
สีเขียวคือใคร สีเขียวคืออาด
ไม่ได้ ใช่ใช่
หนูว่าสีเขียวแหละ
อ่ะ
สีม่วงคือใครอ๋ออันอันเหรอ อันอันไม่ใช่
ไม่น้องอันไม่ใช่น้องอัน
น้อง
อ่ะ
ไม่ใช่
อันอันไม่ใช่
ไม่ใช่ก็สีเหลืองไป
เฮ้ยกูว่าอันอาจจะสีเขียววะ
ผมว่าอันจะสีเขียวใช่คือถ้าเขามองว่าอันอัน
อืมสีเขียวละ
สงสัยเนี่ยคือแปลว่าเขาไม่รู้ว่าอันอันกำลังจะสื่ออะไร
ลุงว่าไงผมอยากฟังความคิดเห็นลุงว่ะผมให้เวลาลุงครึ่งนาทีในการวิเคราะห์
โอเคจำกัดเวลาด้วย
คิดว่าครึ่งชั่วโมง
อีกดีนะที่ครึ่งนาทีถ้าบอกครึ่งวันนี่นะ
โอ้ยัดได้ยาวๆคนนี้
อะ การที่เปิดของเฮฟแซลเนี่ยเป็นการ
ฮะ
อะไรที่ชัดเจนนะ
อือฮึ
อา
สีเหลืองเนี่ยมี2เหตุผลในการต่อคือ1 ต่อกับความชัดเจนกับ2ต่อไปงั้นแหละ
อือฮึ อืม
อา
ไม่รู้
อืม
แล้วก็ไล่มาต่อมาเป็นสีเขียวที่เขาพยายามสร้างบางอย่างเกิดขึ้นในสเปซของพี่แซมจะเป็นคือพื้นที่ตรงนั้นที่อยู่ในพื้นที่ขอบเขตของเขาซึ่งมันเกิดคำถามว่าคืออะไรวะ
อา
อืม
อา
พอคืออะไรเสร็จปั๊บมาถึงคราวของผมผมเลยต้องระบุตัวตนด้วยการสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา
อ่า อ่า
คนคงรู้ว่าคืออะไรเสร็จปั๊บ
อ่า
พอมาถึงอวาริสาก็ระบุตัวตนด้วยวงกลมวงกลมวงกลมอันใหญ่นี่ขึ้นมาอันนี้ก็พอเข้าใจกันได้ว่าอาจ
อ่า
อ่ะ
จะเป็นอะไรบางอย่างพอไปถึงแวนตีฟเนี่ยอันนี้คือบอกว่าเป็นลายเส้นของนักศิลปะตัวจริง
อ่า อืม
การวิเคราะห์การโค้งและสะบัดลงมาของเขาเนี่ย
อ่า
อืม
มันระบุชัดเจนว่าเขาไม่มีทางเป็นคนไม่ดีแน่นอน
มีความบ่งบอกถึงความมั่นคงนะ
มั่นคงนะครับผมก็จะวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วใครเป็นวะ
อ้าว
ผมเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเชียว
<laughs> ผมว่าสีเขียว
ผม
ผมก็ว่าสีเขียวผมพยายามที่จะเข้าใจสิ่งตรงกลางที่ของสีเหลืองกำลังจะสื่อ อ่า
อา
ผม
โดยเฉพาะเครื่องหมายนี้ผมพยายามที่จะ
สี สีเหลืองมันก็น่าสงสัยเนาะ
เออนี่เลยกับเขียวเนี่ย
มันสงสัยน่าสงสัยไหมสีเหลืองก็น่าสงสัยแต่ผมไม่เข้าใจสีเขียวก็คืออะไรคือสี่เหลี่ยมๆแล้วก็ลูกศรชี้ลงมานี่คืออะไร
จริง
เห็นไหม
แต่สีไอชี้เขาพยายามระบุ
ไอ้สีเขียวมันอาจจะพยายาม
เขาชี้บอก
ตัวตน
โบยสีเหลืองหรือเปล่าว่า
เอ
ใช
อใช่แล้ว
่
อ๋
เออ
เฮ้ย
ใช่
เออใช่
พยายามจะโบ้ยสีเหลือง
เอ้าคุณก๊อปเทคนิคผมเหรอครับคุณก๊อปเทคนิคผมเหรอครับ
ใช่ ไม่ได้ก๊อปเขาเรียกยืมไอ้นี่ยืมชั่วคราว
เออ
ยิ้มชั่วคร
คุณก๊อฟหนึ่งเหรอ
เออ
าว
ครับ
เอา
อ่ะต้องโหวตละเริ่มจากคนข้างบนก่อนแซมก่อน
พี่แซมอ้าวเงียบเลยพี่แซม
ฮัลโหล
อ้าว
พี่แซมฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
แซม
อ่าผมแบบผมไม่อยากเลือกผิดว่ะ แต่ผมก็ยังว่าโอเคอะผมเชื่อตัวเองผมว่าสีเขียว
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ผมจะเชื่อใจสีเหลืองอะผมว่าสีเขียว
อ่ะสีเหลืองว่าไง
ผมก็ว่าสีเขียวครับเขียวครับ
อ่ะสีเขียวสองละ
ผมว่าเหลืองแหละตามที่ผมบอก
ผมว่าสีเขียวครับผม
อ่ะเหลืองหนึ่งเขียวสองเขียวสาม
เขียวครับ
เดี๋ยวงับ
อืม
เขียวสามเขียวสี่
ด้วยสัตว์
โอเค
อ่าอ่า
ผมก็ว่าเขียวอ่ะเขียวห้า
เดี๋ยวละ
อ่ะ อ่ะเขียวแล้ว
อ่า
เป็นไหม
เขียวไหม
ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยแล้วใครเป็นวะ ไอ้
สีเหลือง
บอกแล้วไอ้
เหี้ยสีเหลืองเป็นเหรอ
นั่นแหละ
เหลือง
วะ
มันต่อมั่ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ประเด็นคือ ผู้อาไม่ชัดเจนในรูปแรกแล้วมาชี้ไม่ได
ใช่มัน
้
ไม่ชัดเจนอ่ะ
ไม่ บทตัวตนตอนแรกแล้วนะไอ้เส้นที่สองจะไปว่าเลยจริงๆแต่
ใช่มันต้องระบุตั้งแต่แรก
เส้นแรกมาแล้วมันเกิดคำถามแล้วว่า
คือไอ้สีเหลืองมันชัดกว่านะเอาจริงๆถ้าแบบให้วิเคราะห์ว่าสีเขียวกับสีเหลืองอะเส้นแรกนะแค่เส้นแรกนะคือสี
เออเออ เออ
เออ
เหลืองชัดกว่าสีเขียวเยอะเลย
เออ
เออ
แล้วความเหี้ยคืออะไรวะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรด้วย
ใช่ใช่อยู่ก็คือมันต่อไปนะครับความบังเอิญที่ต่อแล้วไป
แต่ spy ชนะละ spy ชนะแล้วเพราะว่าเราจับไม่ได้อะ
เออเรียบร้อย
อะไรละ
โอ้
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เรียบร้อ ย
กูคิดเยอะเกินไปแหละ
งั้นลองเดาอ่ะ ลองเดาลองเดา
กูก็นึกว่าเครื่องหมาย infinity เออโถเอ้ย
ใช่หนูก็คิดว่าเป็น infinity เหมือนกัน
โอ้
เดาสิเดาสิอะไร
จบแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นเขาวงกตเหรอไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เลย
ไม่ใช่อวกาศ
โอ้
โอกาส
โอ
แต่ตอน้
ไอ้เราก็นึกว่าแบบเออว่าเครื่องหมาย infinity จะบอก Infinity War หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คิดเหมือนกันเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูคิดเยอะเกินอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แต่เส้นแรกของเชฟแซมอะผมคิดว่าเป็นอวกาศนะเว้ยแต่ผมไม่ได้ลง
<laughs>
ลงมั่วเลย
คือแซมอ่ะเปิดมาเส้นแรกอ่ะคือรู้เลยถ้าแบบถ้าไม่มั่นใจนะเปิดอันนี้มาไม่ได้แน่
ที่
เออต้องชัวร์ต้องชัวร์มากต้อง
ๆมันชัดมาก ใช่
ไอ้เหี้ย
ชัวร์มาก
และกูเป็น spy ครั้งแรกตื่นเต้นชิบหายเลยไอ้เหี้ย
โอ้อะไรวะ
เออ
โอเคฮะคุณ
ไม่ต้องซิ
มาเปลี่ยน
ผู้ชมครับยังไง
เออ
มาเปลี่ยนต้องสีเขียวนี่แหละ
ก็ วันนี้ก็จบกันไปแต่เพียงด้วยความคาแคลงใจในวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามเทพแซมเทพลุงนะครับน้องอันนริสาแล้วอย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ค่ะ
แต่
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกคนรู้ไหมว่า
เหมียว
พูดมาแล้วโอ้โหเสียวหูเลยกู
ลุงจะพูดอะไรตรงนี้
ที่ผมวาดทุกคนรู้ไหม
ครับ
ที่ผมวาดรู้ไหมอะไรรูปแรกเนี่ย
อะไร
ไอ้คน
ดาว
เฮ้ยเจ็ด
เฮ้ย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 
ผมก็นึกว่าตูดแมว
โอ้ย ไม่
เออ
เมียว
คือแบบผมอันนี้น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
<laughs>
ใช่หนูวาดมนุษย์ต่างดาว